เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม ชื่ออะไรวะ Start Furry อะไรสักอย่างเนี่ย
Start Server Server
นั่นแหละ ผมอยู่กับเปาคุง
นั่นแหละ
Channel นะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอะไรไม่รู้ มา
เกมตอบคำถามครับ
ตอบคำถาม You having a nice day? Yeah, boy.
มีวันที่ดีไหม ใช่
Do you have many possible แปลว่าอะไรวะ
ไม่แน่ใจก็ตอบ yes ไปก่อน
เดี๋ยวก่อนกูเสียวหลัง <laughs> กูเสียวหลังเหลือเกิน
เดี๋ยวหลังอีกนะไม่ตรงหน้าจอคอม ก่อน
Are you familiar with สถานที่มันคุ้นเคยกับสถานที่นี้หรือเปล่า
ไม่คุ้นนะ
ไม่ไม่กูคุ้น กูคุ้น ไม่ไม่ไม่คุ้นนี่หว่าอ้าวเฮียอย่าหน้าจอดำนี่
อ้าวเหรอ
Do you know where you are? ใช่ กูอยู่ในเกมไงถามได้ อุ้ยเชี่ยเชี่ย
เพื่อนในบ้าน เสียงอะไรอ่ะไอ้กด
ปิด
นาฬิกาบ้านไอ้หยิบน้ำได้ด้วย
You have a panic attack <laughs> ใช่ กูมี
มีโรห์
ไอ้เหี้ยกูโดน jump scare <laughs> Do you find yourself question your
ถามถามได้ยัง
Yeah, boy. <laughs> ถามคำถามไม่รู้ Do you believe in God?
คุณเชื่อในพระเจ้าไหม
กูเชื่อมั้ง เออ เชื่อแหละ
แล้วแต่คนเชื่อนะครับ
แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ
ไม่ต้องลบหลู่ก็ได้
Are you answer the question out of free will?
ไม่
ไม่ Are you certain certain อะไรวะ certain นี่คืออะไร
Yes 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 ซะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเย็นแล้วไม่ jump scare กูอีก Do you feel comfortable in your room? ไม่อะ
ไม่เมื่อกี้มันถามว่าคุณแน่ใจไหมมัน certain อ่ะ
If your light went out, you will scare? Yes. อู้เฮ้ย
ไอ้เปิดประตูอ่ะ
ใครโมตู้ไม่ไม่ไม่กูตอบ no
กูจะตายไหมใครเปิดประตู <laughs> ใครเปิดประตูวะ
เออเราทำความสะอาดนี่
คุณทำความสะอาดโต๊ะหรือเปล่าแน่ใจ
Yes.
นะ มันเรียกว่าสะอาด
Open the photo on your desk.
แล้ว เปิดโฟลเดอร์มัน
เป็นมีอะไรเหรอโอ้
ฮะกระดาษ <laughs>
สงสัยมันไม่ได้แล้วมั้งมั้งนะขอร้อง
เนี่ยไอ้ในมือนายมีกระดาษอยู่อะ
ใช่ You have internet center? Yes. Do you have any enemy?
เป็นศัตรูไหมไม่
ไม่มีนะ If you sally missing จะมีคนตามหากูไหมทำไมหน้าจอเริ่มแตกๆวะ
ก็มันน่าจะมีคนตามหาแหละถ้าคนหายไปนาน
น่าจะมีแหละ Are you alone? ไม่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 
ไม่ไม่ไม่อยู่พวกเราสองคนเนี่ย
ใช่ If you scream, would everyone hear? ใช่
ได้ยินเสียงใครกรีดไหมกรีดร้องไหม
ไม่ถ้า You know the person stand behind you?
มีใครอยู่ข้างหลังคุณไหมไม่นะ
อุ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร
Please relax พี่อยู่ กูไม่ relax แล้ว Are you relax? โอโอเค
รีแลกเลย ไม่
Are you feeling real or not just progress like machine? ไม่นะ ทำไมหน้าจอเริ่มแตกขึ้นเรื่อยวะ Is there meaning to your ถ้ากูตอบ yes นี่จะตายไหมเนี่ย
เอ๊ะมันถามว่าอะไร
เดี๋ยวทำไมกระดาษลอย นี่กูเป็นตัวตนไหมเนี่ย <laughs> นี่กูเป็นตัวตนไหมเนี่ย เงากระดาษลอยได้แต่ไม่เป็นตัวน่าจะใช่ You know who are ใช่กูรู้
หา
ฮะกูได้ยินเสียงอะไร Do you know what is happening? กูไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
If you were told the truth about you กูอ่านไม่ค่อยออก For the better answer.
โอเค งั้น ตอบ yes ไป
Yes.
กู
เดี๋ยว โอ้
ไม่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 
ไม่หยุด ไอเกมผี ไอเกมผีปีศาจหยุด โอ้มึงรู้จักชื่อเล่นกูได้ไง มึงรู้จักชื่อเล่นกูได้ไง
เอ้ยมันแฮ็กมันแฮ็กชื่อแล้วเปล่า
เออไม่รู้อะ Do you want to know the truth? ใช่กูอยากรู้ความจริง
อยากดูความจริงไหม
โอ้
อยู่ตรงหน้าต่างกดกดลุก
Look around you this room the door computer
มองรอบๆห้องของคุณ
Look around you this room the door ฮะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
Nothing is made for I made for made
โอ้นี่ มัน มันไม่ดีมันไม่มีจริง
I made so เดี๋ยวมันก็สร้างกูเหรอ นี่อะไรอ่ะ
ใช่มันสร้างพวก เรา
I've been trying to help you see it what is now finally done it. กูยังมีปัญหากับการที่มึงรู้ชื่อเล่นกูอยู่เลย มึงพากูไปไหน Set you free.
มันเออจะสามารถปล่อยให้นายเป็นอิสระได้แล้ว
เออ
ปล่อยเราไปไหนอ่ะ